ข้าวสุปรียา
เชิญครับ
สุริย
ขอเสียงปรบมือดังๆครับน้องต้นข้าวครับ
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริย ยังสนธยา จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนจะอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง โอ้โห มีปีกนางฟ้าด้วยนะคะเนี่ย
ขอบคุณรางวัลหลากหลาย
ขอบคุณค่ะ
มอบให้กับหลานต้นข้าว พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านก็ขอให้มีความสุขกันนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
วัดทับกระดาน
สำหรับปีกนางฟ้านะคะแล้วก็พวงมาลัยด้วย
น้องต้นข้าวกำลังร้องเพลงอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หายไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลั กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยน ยำสนธยา จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเมื่อ จะยากจะจนต้องอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
พร้อมใจกันปรบมือดังๆให้หลานต้นข้าว
ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้น้ำใจ จากแฟนเพลงหลั่งไหลให้กับน้องต้นข้าวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ
จ้ะเชิญเลยลูกเชิญเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์50 เท่าไหร่คะ 56 แล้ว เมื่อเย็นนี้หมาดๆเลยนะคะ มีใครได้ดูบ้างคะในนี้ ชูมือหน่อย โอ้โห ล้นไปยันนู่นเลยค่ะ เห็นนะคะ นู่นขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร้องบนเวทีแห่งนี้นะคะ แล้วก็หนูรักและเคารพแม่พึ่งพุ่มพวงที่สุดเลยค่ะ มากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูไม่อาจเปรียบเทียบตัวเองหรือว่าไปเทียบกับแม่พึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูเป็นเพียงแค่นักร้องสมัครเล่นนะคะ เป็นเพียงแค่นักร้องประกวด
จ้ะ
หนูก็เหมือนกับลูกสาวแม่พึ่ง
นะคะ ใช่
ครับ
สืบสานเพลงของพุ่มพวง
หากพุ่มพวงมองอยู่ตอนนี้ก็คงจะเห็นแล้วล่ะนะครับว่า
ฝากเนื้อฝากตัว
จ้า
ลูกสาวคนนี้มาเกิดแล้วนะ นะจ๊ะหนูเก่งมากเลยทีเดียวครับเด็กจากกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็แม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ ก็จะอยู่ในหัวใจของต้นข้าวสุปริยาคนนี้นะคะ ตลอดไปเลยค่ะ
จ้าก็ขอให้หนูรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปดูแลคุณย่าเหรอ
สาธุค่ะ
คุณย่าใช่ไหมมากับคุณย่า
อะไรนะคะ คุณย่าค่ะ ใช่มากับย่าค่ะ แล้วก็ครูนิวค่ะ
ครูนิว
ถ้าเกิด ถามหน่อยหนึ่งถ้าเกิดหนูโด่งดังตั้งวงดนตรีขึ้นมาจะเอาโฆษกแก่ๆสองคนนี้ไปไหมลูก
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นเอาไปแน่นอนค่ะ
คงอยู่ไม่ถึง
ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากได้
<laughs> จ้าให้หนูร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันเยอะๆฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่า โลกของพึ่งค่ะ นอนฟังพึ่งไพรค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โลกสุด วงอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนีพิษภัยรีบผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผกผิน บินลอยลิ้วเคว้งเอาเสียงเพลงแลกเงินขอบคุณค่ะ พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลัว ได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็ดีกัน
ไหนตัวเองบอกจะเรียกเขาออกมาไง
ก็เพลงที่สองไงคะ เอ้ยเพลงที่สามไงคะ
เพลงที่สามเพลงโลกของพึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเพลงต่อไป
นี่ชื่อเพลงอะไร
โลกของพึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับแม่โอ่งหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่โอ่ง
ตัวหนึ่งนี้
ขอบคุณค่ะ พกผิน บินลอยลิ้วเคว้งเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลัว ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็ดี กัน
ปรบมือดังๆอีกครั้งนะฮะหลานต้นข้าวและ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สลักจิตดวงจันทร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะ
ขอบคุณแม่โอ่งมากๆเลยค่ะที่มาร้องกับหนูนะคะเป็นเกียรติ้มากๆเลยค่ะ
โอ
ก็พี่ต้นข้าวไม่เรียกหนูโอ่งออกมานี่คะ
เพลงต่อไปร้องด้วยกันได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
นอนฟังเครื่องไฟค่ะ
นอนฟังเครื่องเดี๋ยวใจเย็นๆหนูจะรีบไปไหนแล้วลูก
มีทั้งแม่พึ่งก็แล้วแม่โอ่งก็แล้วโอ้โหเดี๋ยวก็
ค่ะ
ไม่
เจอพ่อไก่สอนอีกกันเด็ก
ไม่ตอนแรกคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงโลกของเพิ่งด้วยกันเพลงที่3
ใช่ค่ะ
แล้วสลับเพลงกันยังไงก็ไม่รู้เราพอได้ยินดนตรีเราก็อุ๊ยอุ๊ยคิวเราคิวเรา แต่ไม่เป็นไร
ค่ะจริงๆแล้วมันต้องเป็นเพลงต่อไปใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วแต่พี่เลยค่ะ
เต็มที่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องเขานะคะอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เม็ดใหม่ในวงการลูกทุ่งนะคะที่กำลังจะกำเนิดเกิดขึ้นนะคะในวงการเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นแนวทางของร่องเสียงพี่พึ่งนะคะคงต้องฝากน้องไว้ด้วยทุกอย่างต้องบอกว่า จะเป็นคุณน้าหรือจะเป็นคุณพี่หรือจะเป็นคุณแม่ดี
แม่ก็ได้ค่ะ
เอาแม่เลยแม่
แม่โอ่งดีกว่าค่ะ
เป็นแม่โอ่งนะคะก็ สิ่งที่อยากจะแนะนำ น้องในอนาคตนะ ก็คือพี่พึ่งกว่าจะมีวันนี้ก็คือกว่าจะมีป้ายนี้ขึ้นมา ก็ใช้เวลาพอสมควรกับทั้งชีวิต 1ความอดทน 2ความกตัญญู 3รู้จักกาลเทศะ 4สัมมาคารวะ 5รู้จักนอบน้อมจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะลูกนะเพราะว่ากว่าพี่พึ่งจะมีวันนี้พี่พึ่งเป็นคนที่รักแฟนเพลงมากเราจะไม่หยิ่งกับแฟนเพลงเราจะไม่หยิ่งกับคนที่รักเรานะคะเราจะต้องรักทุกคนที่เขารักเราและเราก็ต้องแบบว่า ชีวิตคนเราในการเดินหน้าเนี่ยตอนนี้หนูกำลังเดินอยู่ในลักษณะเดินของป่าหญ้า หนูยังไม่ได้เดินในทุ่งดอกไม้นะลูก
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใช่เพราะว่าป่าหญ้าที่หนูเดินสองข้างทางเนี่ย อาจจะมีน้ำ อาจจะมีปัญหามากมายซึ่งหนูอาจจะอายุน้อยอยู่ยังไม่เข้าใจนะคะยังไงก็ฝากผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆน้องด้วยนะคะช่วย อ๋อตังอันนี้ตังเขาตังเขา
อ๋อตัง
โอ้โห
ตังหนู ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากคนที่ดูแลน้องด้วยนะคะยังไงก็รักษาเมล็ดเพชรเม็ดนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะอย่าให้น้องหลงทางนะคะก็เพราะว่าดูแล้วน้องน่าจะมีอนาคตที่ไกล ซึ่งขอบคุณค่ะเพิ่งไม่ต่างต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดให้กับทุกคนที่อยากมาร้องเพลงเพราะตรงนี้ก็คือเวทีพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของศิลปินทุกคนก่อนหน้านี้จะดังก็คือน้องลำไยก็ก่อนที่จะดังน้องก็มาอาศัยร้องอยู่หลังเวทีเหมือนกัน ทุกคนใช้ความอดทนในการที่อยู่หลังเวทีต้องบอกว่าอย่างวันนี้ น้องบอกว่าแจ้งมา5เพลงที่น้องอยากจะร้องถูกไหมลูกถูกไหมลูก
ใช่ใช่ อยากร้องให้แม่ๆฟังเยอะๆค่ะ
แต่ว่า ค่ะ อยากร้องให้ฟังเยอะๆแต่คุณแม่ตัดเหลือ3เพลงเพราะว่าวันนี้เด็กรุ่นหนูนะลูกเยอะมาก
โอ้โห
เราต้องเปิดโอกาสให้กับน้องๆ คนที่อยากร้องเพลงเหมือนกัน
คนต่อไปด้วยลูกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันเพราะว่าอย่างศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์ก็อยู่หลังเวทีเป็นรุ่นใหญ่ที่เขาก็รออยู่เหมือนกันนะคะเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยอาศัยความดังของน้องหรือเปล่าต้องให้น้องโชว์เยอะๆไม่ใช่นะคะคนที่ดังที่สุดที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ
เยอะเยอะลูกเยอะวันนี้เยอะ
พุ่มพวงดวงจันทร์ที่ดังที่สุดและทุกคนมายืนบนเวทีนี้เพราะพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเราต้องบอกว่าเราให้เกียรติน้องเรารักน้องเหมือนกันศิลปินทุกคนที่อยู่ตรงนี้เรารักทุกคนเราให้เกียรติทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เมตตาครอบครัวดวงจันทร์แล้วก็น้องต้นข้าวด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
หมดเวลาแม่สอนลูกแล้ว
อีกสักเพลงเหรอ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วแต่คุณพี่เลยค่ะคุณพี่ต้นข้าวให้ร้องอะไรก็ร้องได้ค่ะ
โอเค
ก็อยากจะบอกหลานต้น
จูบกันเข้าเอาสิเอาจูบกันเข้า สุขกันเข้าเอาสิเอาสุขให้พอ เจ้าสาวคงเอียงแก้มนวลเจ้าบ่าวคงด่วนหอมแก้มสินอ คนสุข คือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเรา นอนหนาวใจฝ่อเสียง มากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหนอ แล้วให้ทั้งสอง กอดกัดเลยเหรอคะ เขากัดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว สาวคนเศร้าคือเรา นอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหนอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว
ร้องได้เอาแม่เขาร้องได้ลูกเดี๋ยวมาลงด้วยกัน
เอา
พูดดังๆ
เกียร์
เผื่อเขาแบบว่า พี่นักดนตรี
น้องเจอได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ
เอามาห่างหน่อยถอยนิด
ห่างหน่อยถอยนิด
ฟังเพลงเร็วๆกันได้นะคะลุกขึ้นเต้นกันได้นะคะ ถอยห่างไปนิดนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละ ขอบคุณค่ะ
ห่างไปนิดนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละ ทำตาหวานช่ำจ้องมองลวงลาม มาแฉล ทำมือทำไม บอกไม่แบ๊แบ๊ ชักชวนชมตรง ตบยุงบอกแบะที่แรกก็ยังนั่งห่างนั่นแหละแล้วแต่ขอเอามือกอดลืมกัน ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละ ที่แรกก็ยังนั่งห่างแล้วแหละแล้วแต่ขอกอดเอามือกอดลืมกัน
ถอยห่างไปนิด นิด ห่างอีกสักนิด นิด ถอยห่างไปนิด นิด ห่างอีกสักนิด
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าสงสัยพี่พึ่งจะดีใจมันเริ่มปรอยลงมาให้
ฝนตกระวังไม่สบายกันด้วยนะคะ
ค่ะ
กินยาด้วยนะคะ
ค่ะก็เอาเป็นว่าเราก็คงจะรบกวนกันเท่านี้แล้วกันนะคะเพราะว่า
นักร้องสุดยอดฝีมือและคุณภาพ กานดาอาสยามพบแฟนๆณบัดนี้ครับ พี่น้องที่เคารพ นี่คือศิลปินคุณภาพจากอาสยาม น้องกานดาปรบมือ